เลข FC ระยองครับผมเนาะนี่ครับเข้ามาแล้ววิ่งบนอย่างเดียวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับผมเนาะเข้ามาแล้ว 9 งวดติดต่อกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ 13 กันยายน 2567 ครับผมมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC ระยองครับผม หลังจากที่เพิ่นโทรมาหาผม 2 งวดติดต่อกันครับผมเนาะงวดแรกครับผมพ่อเพิ่นว่าพหัสอย่าลืมนะ วิ่งบนอย่างเดียวนะของพ่อน่ะ7 กับ 8 เลขออก 8 6 7 ครับผม งวดที่ 2 ครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผมให้ 6 มาครับ เลขออก 606 นะครับ งวดนี้ครับผมเมื่อคืนนี้พ่อโทรมาหาแล้วครับผมเนาะถ้าใครอยากวางแนวทางทางช่องผมนะครับจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องครับผมเนาะทักไลน์มาที่แป๊บนึงหาเบอร์ไลน์ก่อน จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาที่ นี่ครับผม เบอร์นี้นะครับ 0652417438 นะครับ นี่ครับ อันนี้เบอร์พี่น้องคำแพงนะครับเพราะว่าครับผมเนาะ บางคนนะถ้าโทรมาหาผมนะไม่รับสาย โทรมาประมาณ2 ทุ่มเด้อครับผมเนาะเพราะว่าตอนกลางวันครับผมทำงานครับผมเนาะแต่ว่าโทรไปหาแม่น้องคำแพงครับผมเนาะ แม่น้องคำแพงรับสายบ่อยครับผมเพราะว่าแม่น้องคำแพงงานบ่หลายครับผมผมต้องทำงานหลายอย่างนะครับนี่ครับเบอร์ผมนะครับ หรือว่ามี FC ทางช่องท่านใดครับผมเนาะสนใจครับบูชา ตะกรุดนางกวักครับผมเนาะนี่ครับตะกรุดนางกวักนะครับ นี่ครับ ดูด้านในครับ ตะกรุดนางกวักนะครับธรรมอุทยาน แล้วก็256 2567นะครับกาฬสินธุ์ครับนี่ครับ นี่ครับ ตะกรุดนางกวักนะครับ สวยงามมากครับผมเนาะด้านในนะครับมีนางกวักนะครับ ทุกอย่างครับผมเนาะรับประกันของแท้ครับผมเพราะว่าผมเอามาจากวัดโดยตรงครับผม ทุกอย่างผ่านการปลุกเสกนะครับ แล้วก็ กำไลหยกนะครับผมเนาะรุ่นเหนือดวงครับผมเนาะกำไลเหนือดวงรุ่นรวยล้านนะครับนี่ครับผม ถ้าสนใจก็ ทักไลน์มานะครับแล้วก็กำไลหินหยกครับผมเนาะ แล้วก็สีผึ้งนะครับ แล้วก็กำไลเหนือดวงครับผมเนาะรุ่นรวยล้านล้านนะครับนี่ครับผม แล้วก็ล็อกเก็ตนะครับ สุดท้ายครับผมมีเบี้ยแก้ครับผมเนาะนี่ครับถ้าใครสนใจบูชาครับผมจัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง ทักไลน์มาที่ 0653418836 ครับแล้วก็ 0652417438 นะครับ ถ้าเบอร์ผมนะครับผมรับสายผมเนาะผมจะรับสายประมาณเวลา2 ทุ่มนะครับต้องโทรหลัง2 ทุ่มไปนะครับเพราะว่า ผมทำงานหลายอย่างครับผมเนาะ ก็ตามนี้ครับผม โอเคครับโอเคมาดูของ FC ระยองดีกว่าครับผม FC ระยองครับผม เมื่อเช้านี้ครับผมเนาะผม เดินทางไปส่งแม่น้องครับไปส่งน้องคำแพงครับเนาะไปโรงเรียนครับผมบ้านผมตอนนี้ น้ำเริ่มท่วมทุ่งนาครับผมเนาะตอนนี้ครับเริ่มเห็นไปเขาแล้วครับผมบ้านผมอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินครับผมเนาะจังหวัดสกลนครครับผม มาดูของ FC ระยองดีกว่าครับผมเนาะ FC ระยองครับเพิ่น โทรมาเมื่อคืนครับผมเพิ่นว่าเลขเพิ่นตั้งแต่ต้นปีมาครับผมเนาะหลุดแค่งวดเดียวเองนะครับบนอย่างเดียวครับผมนี่ครับ ได้1ออก116ครับได้6กับ9นะครับออก690นะครับ เพราะว่าครับผมเพิ่นว่าแจ้งข่าวมาว่า บางงวดได้1ตัวนะบางงวดได้2ตัวเพราะว่าพ่อมีหลายสูตรครับผมเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นว่ามีหลายสูตรครับผมแต่ว่า นำหลายสูตรครับมาดูด้วยกันครับผมเนาะว่า ตรงกันตัวไหนจะเป็นตัวเด่นครับผมของ FC ระยองนะครับนี่ครับเมื่อขึ้นเพิ่นโทรมาครับผมเนาะบนอย่างเดียวพร้อมจับคู่ให้4คู่เน้นๆนะครับ มาครับผมนี่ครับ จดเป็นเมื่อขึ้นครับผมเนาะ พอเป็นโทรมาครับผม มาดู FC ระยองดีกว่าครับผม FC ระยองครับ FC ระยอง ได้1ครับ ออก116ครับ ได้6กับ9ครับ บนอย่างเดียวนะครับ บนอย่างเดียว FC ระยองครับบนอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ มือขึ้นครับผมเนาะพอเป็นโทษแม่ครับผม ผมจดไว้ขึ้นครับผมเนาะผมจดไว้นะครับกันลืมครับผมเนาะนี่ครับ ได้6กับ9ออก6 9 0ได้0กับ3ออก5 9 3ครับ ได้4เม็ดเดียวครับผมเนาะออก5 0 4ครับ ได้5กับ0ครับออก5 0 3ครับ ได้6ครับ ออก3 3 6ครับ ได้1ครับออก0 4 1ครับ ได้7กับ8ครับออก8 6 7ครับ ได้6ครับ ออก606ครับผม นี่ครับ เลขพ่อเพิ่นครับผมเนาะแต่ว่า พ่อเพิ่นครับผมเนาะนี่ครับผม พ่อเพิ่น โทรมาหาผมงวดแรกให้7กับ8นะครับออก8 6 7นะครับงวดที่2ครับโทรมาครับผมเนาะให้6ครับออก606นะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้พ่อเพิ่นว่าสูตรนี้ พ่อเพิ่นว่ากำลังเดินดีครับผมเนาะพ่อเพิ่นมี4 5สูตรครับผมเนาะจับตัวเด่นมาชนกันนะครับ บางงวดก็ได้1ตัวนะครับบางงวดก็ได้2ตัวนะครับนี่ครับอย่างเช่น นี่ครับได้1นะครับ ออก116ครับผมเนาะอย่างเช่นงวดนี้นะครับ ได้1อันนี้ได้2ตัวนะครับได้6กับ9ครับออก690นะครับมาทั้ง2ตัวครับนี่ครับ ได้0กับ3มาที่3ครับ ได้4ครับ4ครับ ได้5กับ0ครับมาทั้ง2ตัวครับผมเนาะ ออก503ครับได้6ครับ มาหลักหน่วยครับ ได้1ครับมาหลักหน่วยครับ ได้7กับ8ครับนี่ครับ มาทั้ง2ตัวครับผม8 6 7ครับ งวดที่แล้วครับ ได้6ครับมาทั้ง2ตัวครับผมเนาะนี่ครับ พอว่าสูตรนี้ครับผมเนาะกำลังเดินดีครับผมเพราะว่าพอจับ5สูตรชนกันนะครับนี่ครับจะได้ที่นี่ครับผมเนาะอย่างเช่นงวดนี้ได้1ตัว งวดนี้ได้2ได้2ได้1ตัวได้2ตัว1 1ตัวนี่ครับได้1ตัว1ตัว นี้ได้2ตัวงวดนี้ได้1ตัวอย่างนี้ครับผมเนาะพอว่าครับผมพอว่ามีหลายสูตรครับผมเนาะ เลข FC ระยองครับผมเนาะนี่ครับเข้ามาแล้ววิ่งบนอย่างเดียวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับผมเนาะเข้ามาแล้ว9งวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับผมเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ นี่ครับขอเพิ่นโทรมาครับผมจดไว้ครับผมงวดนี้นะครับให้2กับ9นะครับงวดนี้ครับให้2กับ9นะครับ ของ FC ระยองครับผมเนาะ ได้2กับ9ครับ นี่ครับ งวดนี้ได้2กับ9นะครับ FC ระยองครับผม นี่ครับผม ส่วนชุดจับคู่ให้นะครับ พอว่าครับผมเนาะจับคู่กับเขาเนี่ยผิดแน่แต่ว่า ส่วนมากนะครับพอว่าจะเขากับผมเนาะเพราะว่าเรียกพอว่า บนหลายตัวครับผมมีแค่4คู่นะครับบนอย่างเดียวนะครับของ FC ระยองนะครับผมเนาะนำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม FC ระยอง FC ระยองครับ ไม่ใช่ FC ระยอง FC ระยองครับบนครับ 2 กับ 9 นะครับ วิ่ง 2 กับ 9 นะครับ บนอย่างเดียวนะครับ จับคู่ให้ 4 คู่นะครับ นี่ครับ เมื่อคืนโทรมาครับผมเนาะ ได้ 2 5 2 7 9 5 9 7แต่ตัด 2 7 ทิ้งนะครับ พอว่า 2 7 มาเนี่ยครับผมเนาะนี่ครับ ได้ 4 คู่ครับ แต่เหลือ 3 คู่นะครับ ได้มา 2 5 2 7 9 5 9 7 นะครับ ตัดทิ้งที่ 27 นะครับ นี่ครับผม เอาให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะของ FC ระยองนะครับ นี่ครับผม FC ระยองครับ วิ่งบนครับผมเนาะวิ่งบนอย่างเดียวครับ ให้มาบนอย่างเดียวนะครับ งวดนี้ 2 กับ 9 ครับผมเนาะงวดนี้ 2 กับ 9 ครับ จับคู่ครับ 2 5 2 7 9 5 9 7 นะครับ ตัดทิ้งที่ 27 นะครับ ลืมลงวันที่ให้ FC ทางช่องครับผม วันที่ 16/9/67 นะครับ นี่ครับ เอาก็ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมกับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ